สวัสดีครับ อยู่กับ channel จับจูสตูดิโอบ้านนาครับ มื้อนี้มากินกับปลานะครับ กินกับปลาตึกแหนะครับ เอาหุ่มนะครับเนาะเอาหุ่มด่างกัด เดี๋ยวซุ่ม ลุงลุงเพิ่นกำลังกัดอยู่นะครับเดี๋ยวเพิ่งบรรยากาศนะครับ นะครับ
มันยังมันมันตื้นบ่ ตื้นบ่
กัดแล้วนะครับเหลือเหลือจิกตีนนะครับช่วงนี้
มันตื้นบ่
โอ้ เลิกเลิกอยู่ตัวนี้เลิกอยู่ตัวนี้
นี่บ่ได้เด้ท่านน่ะมันตื้น อันนี้ท่านนั้นบ่ได้เด้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ท่านนั้น โดโด
บ่ได้เฮ็ดจังได
เอาดังนั่นแล้วมาซ่อน
บ่ทางนั้นมา
เอาด้านนั้นมาซ่อนเถอะ ด้านยาวน่ะบ่ได้ มาเฮ็ดตรงไว้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งส้มไปไงบ้านถ้าเบิ่ง
โอ้มันร่วงว่ะนี่มันจากถ่วมหัว
อุ้ยขึ้นมางานนี่อู้
โอ้
อู้
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่เพิ่นนะ
เอ้ยไปไงสุดยอด
ลุงหัวว่าปลาใหญ่ว่าซั่น
เขาก็ต้อง
ช่วงนี้กำลังกัดด่างอยู่ครับ แต่งด่างก่อนนะครับเนาะ โอ้คือว่างใหญ่แล้ววะ
อันนี้ลำนั่น เอาลำนั่นมาค้ำมอง เอาเจาะกันนี่ละแต่นั้นเท่านั้นก็ยังไปเอาดางกัดมาอีกอยู่นะ แม่นแม่น
กำลังแต่งอยู่นะครับเนาะช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอยลงไป ไล่นี่ก่อน
แต่งด่างกัดอยู่ครับ แต่งแล้วเราก็จะพักกันฮื้อก่อนนะครับอันนี้ ฮื้อแล้วสิสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาก่อนจะพาอีก
ตึกแหทีหนึ่งนะครับ
ทั้งคุณก็
เดี๋ยวติดตามชมผลงานเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งไปใส่นะครับ
อยากทำอยู่
ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวกางอีกด่างอีกสั้นหนึ่งนะครับ ผู้บอกว่ากันเสียใจว่าสั่นครับ <laughs> ปลามันจะโดดนะครับ มันอย่างมันโดดนะครับ มันจะโดดออกนะครับ เอาสูงๆไว้เลยนะครับ
เอาเอาขึ้นแน่เอาขึ้นแน่ เอาตังค์คะแนนหามเร็วๆมันสิเฮ
ก็ลุงเบนมาหัน
ไปฝีมือบ่ ฮะ
เออ
ตึกสะดุ้งพร้อมครับ
มันบ่
สะดุ้งพร้อมตึกสะดุ้งพร้อม
เอาได้เอาโหลดเลย
ลุ่นครับลุ่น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 
แม่
น้อยค่ะ
อืม
เดี๋ยวสิไปดังไฟปิ้งปลาให้ดอกเราอะ
ปลาตองครับปลาตอง
ปลาตองครับปลาตอง เป็นปลาตองสองโตละ
ว่าสิลงไปเอาเด้
นั่นมันเลิกกันสิลงไปจังไหนมึงเนี่ยยุทธโหมตะยุทธย่าย่าเลย มันท่วมโหได้ว้า
โอ้
ใส่ตลาดโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ปลายังนี่
ปลากิกระไทย เออมันจะดุ้งมันจะดุ้ง
บ่ต้องตึกไรแหงมันนี่
มาสะดุ้งย่างเดียวคนมาใกล้ผมไปถึงก่อน
พ่อเพ่งพ่อลุงพี่นะ
อ้าว
มันมาครับรอบนี้สามครับ สามตัว
แต่ว่าหยาแบบนี้อย่าดอยนะ
เบิ้งยกสะดุ้งฐานนะครับตรงนี้นะครับ ลุงลุกโอ้ สองครับปลากระบอก
เออปลากระบอกหัวแข็ง
ปลากระบอกครับลาบแซ่บด้วยครับ สองตัว
มันออกจากนี่แล้วผมได้หันดอกบึ้มเลย
เกือบออกเลยคุณ
ครับ เก็บขี้เหนียวแล้วแล้วนะครับแล้วอยู่วานแหนะครับวันนี้ครับ เริ่มแล้วนะครับ มือสะดุ้งนี้จับเอาจับเอานะครับ เดี๋ยวมือแหครับ โอ้ สั่งตรงมาจากกทมตัวนี้ เมื่อฉี่ว่านแหกับขี้กอกยาวมากนะ โอ้เต็นออก
เห็นไหม
ฮะเดี๋ยวให้ถ่ายแล้วกันนะ
โอ้น้ำลึกดิ ที่ต้มมา
คือผิดแล้ววานมาขันไหน
ก็ยังว่า โอ้ หมดจะได้หมดกับ
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆนะครับยกสะดุ้งครับ โอ้ อ๋อตัวหมาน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 
ปลาขาว
นี่ครับ ลุงเบนมาจับปลาแถวดางกัดนะครับ
โป่งแล้ว โป่งครับ โอ้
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 โอ้ยรู้ใจ
โอ้ยมือแม่
หมุนแล้วครับหมุนแล้วหมุนแล้ว
โอ้ยเท่าสองด่างแล้ว
ค่าตาบ่
อืม
หาหาเอาแต่ลอดดังก็ได้กินแล้วเนี่ย
ตัวไม่ไม่ตัวหมดเลย
ปลาคือหยังปลาหยัง
บ่รู้
คืออยู่ นี่นี่หมดแล้วเนาะ
หมดตายกลางแหบ่เนี่ย บ่อยู่บ่ บ่อยู่ บ่ฟองบ่ แหบ่ย่านบ่วะ
ตัวตัวตัวซ้อนนั่นบ่บ่บ่ยาน มันอยู่เนาะนี่
ฮึ
ไปเทศให้ตัวอยู่เนาะมันยาก
อืม
เป็นไม้มันแข็งแล้ว
แฮมบ่ด่างบ่ยานมันเลยบ่คล่อง ตุ้น
เดี๋ยวเสียทางทำสักก่อนเสียจ้าใจเย็นๆใจเย็นๆ
อืมแต่ตัวนี้ขึ้นละ ไปแล้วนะ
เอาสวิงมาซ่อนกันจังว่าสิได้นะ
บ่คันบ่ตามด่างบ่เข้าเด้
โอ้ยศูนย์สองตัวนี่
คราวนี้บ่ดึงสิ่งงานไว้เนาะ
เจ้าดึงขึ้นไปสูง
ว่าว่าว่า
ลายคักป่า หมุนแล้วครับหมุนแล้วสมผลงานครับ ได้ปะ
คือพันแบบนี้
<laughs>
โอ้ หาปองออกบ่ได้เลย
เอากลางเลย
อู้ ตองปลาตองครับปลาตองพี่น้อง โอ้ยลาบเหนียวของเด้อ
ทำด่างตายซะ
<laughs> ว่าด่างละลายปานนี้เนาะด่างเลยเนาะ
ด่างได้เป็นบ่ด่างก็ได้เลยสองปีเลย
ได้ปะ
เออ สุดยอดเลยเนาะ
เอามา กบแดด
เอานี่ไว้
ขาวคืออึด
โอ้ตองล้วนๆเลย
เอาฟองมา กูแล้วในบ้านก็ฟองแล้ว
บุดอีกแล้วครับ
นี่ก็พันนี่แหละ
มุดเป็นมุดแล้วมือนี้น่ะ <laughs> เออน้ำวางน้ำมันเลิกนะ <laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่ก็สิได้มุดเบิดแล้วมื้อนี้
มุดจนเหือแตะเหือแตน โอ้
โอ้กระไทยสวยๆครับ
สุดยอดนี่แหละกระไทย
ปลาลาบปลาก้อยครับ
สามตัวคนนี้ ขึ้นสูงแก่งามแล้วดิผลได้บ่งามอยู่นั่นบาด
ยานปลาข้าวโดด โอ้ยยานปลา
โอ้
ไม่ขึ้นงามซ้ำ เข้างามเลย
แค่ปลาใหญ่นะ
โอ้เพิ่มเคยได้ยังเคยได้
ปลายังนี่ ปลากีไทยปลากีไทยใหญ่ครับปลากระไทยใหญ่
ไข่หอม
โอ้ไข่พร้อมครับ คัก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 อู้ หมดแล้วครับหมดแล้ว ซีเรียครับ ใส่ผลงานอ่ะ
โอ้ย
ใส่ผลงาน
โอ้ยดึกแง่เข้ามาเลย
อย่ามาได้กลางแห
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ไม่ใหญ่
แล้วคอ
ปลาไอ้ตองปลาตอง
หมอเรียกว่าปลาคอใหญ่ เออโชว์
ของวะ ไอ้ทิ้งหัวมานะเคย ไอ้ทิ้งหัวไปสองสามตัวอยู่หั่น
ทิ้งหัวไว้เหรอเดี๋ยว
เดี๋ยวลงลงลงเดี๋ยว
เอารุ่นครับรุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น
โอ้ยว่าคือสวะ อ๋อเอาอยู่บ่เป็นเต็มกำ
กำมือ
เอาลงน้ำอยู่บ่แห
โอ้ย
อันคือห้วยเหรอ
จะฟู
โซ่ดูโซ่ดู
สิฮุบแหขึ้น
บ่ โอ้หูปลาใหญ่ขึ้นด้วยนี่ โอ้ อันครับพี่น้องผู้ปองฮุบฮุบแหแล้วครับใหญ่ครับครับปลาใหญ่ขึ้นมาฮุบแห โอ้กะจิลำบากนะนะครับวางยืนอยู่นี่น้ำเพียงข้อนะครับ <laughs> น้ำตุ้มหัวนะครับ รุ่นครับรุ่นรุ่นตอนนี้กำลังฮุบแหอยู่นะครับ โอ้ แหหลายพื้นครับพี่น้อง
หลงกันแล้ว
ห้าวแหพิษครับ
ไอ้แกล้งจอมมา แกล้งกระจอมนั่นมา ชาติรอดชาติเต็มเลย
ครับของลุงเบนครับ เออ
โอ้
ได้แล้วบ่บ้านนี้
เอาอยู่ว่าทำนี่
แม่
น้อยน้อยเอาอยู่ทำนี่
บ่มีผู้เคยได้ยังเคยได้
โอ้ปลากระไทยไงครับ
โอ้แหมาโค้มแหละฮะดิ
โอ้ฮุบแล้วครับฮุบแล้วฮุบแล้ว
สองเพิ่งขี่กระทะ
ขานงมเพิ่นมาครับฮุบเลยครับ โอ้ โอ้นะโอ้ปลา ปลาตองปลาขี่กระไทยครับ โอ้โอ้นะ เพื่อนเนาะจะเก็บซอยมัน <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้กดเผา
โอ้ปรากฏ
กดเผา
ปรากฏครับพี่น้อง โอ้เหลืองอุยหุย เหลืองอุยหุยเหลืองอุยหุย
มันหัวงอกเลยพ่อเพิ่งกันหัวงอก
เพิ่นว่าปรากฏเถ่าครับหนวดงอกอยู่ว่าปรากฏเถ่า
เย็น
โอ้โอ้ปลาตองโซ่แน่โซ่แน่ ปลาตองครับปลาตอง แหเกือบขาดครับพี่น้อง บูใหญ่ครับ ใส่โลเลยนี่ เออ
บูใหญ่
บูใหญ่บูใหญ่
ได้ปลาบัวสองตัวนั่น
พากินเขานะครับ ต้องปิ่งปลาเขาครับ โอ้ปลาบูใหญ่มาครับ
เอ้ยบูใหญ่ว่ะ
กับข้าวเฮามื้อนี้ครับ <laughs> มื้อนี้ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงโฮมใส่กันเลยนะครับ
ไอ้โคตรนั่นเดโคตรไอ้ที่
ได้ยินแต่เสียงฟัก
นี่ไม่ใช่เหรอ
ได้ยินแต่เสียงฟัก
เอาไว้ใส่ไอ้โคตรไอ้ที่เปิดไว้แล้ว
โอ้ มือฝากเขาสั่งตรงมาจากกรุงเทพนะครับ เออ เบิ่งปิ้งปลาครับพี่น้อง เออ เส้นทางก้อยครับเส้นทางก้อย <laughs> โอ้พี่น้องเดาได้เลยนี่เดาได้เนาะครับเนาะหาหางมดแดงครับช่วงนี้ครับ นี่นี่ตรงนี้แหละ เออนะ เออ ก้อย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 เออนะครับนะเออ ขันจะไข่มดแดงนะครับเนาะ
โอเค
เออได้การได้การได้การ
อ๋อเสียเสีย
ก็ครับ
อีก ทำเสร็จมัน
โอ้ยก้อย
อ่าไปกี่แล้ว
ป้าป้ากระนามะนาว
ก้อยปลาขี้กระไทยครับ
พักเลยเอาขอยืนยันดังกันไปดังกันมันอยู่นะ
หมาได้ตึกอยู่บ่
ครับเลย
พยาแล้วเห็นประคอเต้นแห้ง
กินข้าวอิ่มเมื่อไผเมื่อมันมันบ่
ไอ้คอยสิเมื่อตึกผู้เดียวอยู่หั่นนะ
เราต้มเพื่อสองนี่มันเป็น
สิได้หลายอยู่
โอ้ยแล้วแล้วครับ
ออกไปก่อน
แล้วแล้วครับก้อยปลาเขาครับ
เอาไปตั้งเจ้าผ้าเฮาพุ่น
เด็กแดงดี
ขันใจไข่หมดแดงยังคักเลยครับ โอ้ ปิงปลาปิงปลาครับปิงปลาขี่กระไทย
เก็บปีก่อน
แม่ไข่โอ้นี่ปลาบูใหญ่ครับ
นี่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 
เออ
อ๋อเอามากินเห็นยังไงคือบ่ป่วย
<laughs>
เอาไปปล่อยซะว่าปิ้งแล้วก็ได้
มาเลยครับกินข้าวนำกันเด้อครับ ข้าวเที่ยงตอนบ่ายสามครับ <laughs>
กินได้เนาะ
จกเปจกเปโลดเป็นยัง
โอ้โหเจ็บ
ก้อยไหม
ไอ้เป็นข้าว
จก
นี่ดิ
จกเป็นกองเป็นกองเลย
แล้วไป
เอาจบเลย
ซาเล้งกัน
เออ เด้อครับกินข้าวนำกันครับพี่น้อง
นั่นอยู่ซาเล้งนะมั้งกระป๋อง
เออ ซาเล้งแล้วมาแล้วนี่นะ
เออ
เออ
จวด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 
มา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 
เอามาเปลี่ยนเห็นยังกว่าบูนี่
โอ้ยเว้านั่นเว้านี่ปิ้งซุก
แต่พอได้ต้นไง
ปิ้งซุกเหรอ ยันบ่ฮู้กันบ่เฮ้ย ยันบ่ฮู้กันบ่มันได้ตัวเดียวบ่
มาเด้อมาเด้อทางพุ่นอ่ะ
อืม โอ้แม่ว่า
มาเด้อมาเด้อ
อ้าวพี่น้องกินข้าวเร็ว
กินข้าวนำกันครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อคลิปนี้ก็คือสิ ลาพี่น้องซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามไว้นะครับ
โอ้ยเจ้าบ่ได้มา
ให้กำลังใจกับช่องเราไว้นะครับ
ทำงานซะก่อน
เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่มาฝากพี่น้องเรื่อยๆครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ